สวัสดีครับ ช่องลิลูมูพาทัวร์ วันนี้ก็มาเยี่ยมคอกน้องบอลครับ ก็ มาเจอพ่อพันธุ์เลือดร้อยครับ ตัวนี้ ลูกของเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ ของ ลุงเขียวที่อยู่บุรีรัมย์ แล้วก็ ลูกบิ๊กบุรีรัมย์เราก็รู้ดีว่าเป็นลูกของ Thoubador933 นะครับ ก็ บดดีครับ แดงสีดีมากเลย โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่จริงครับ ก็ไว้บริการพี่น้องประชาชน เกษตรกร อำเภอปายด้วยกันครับ ตัวจริงตัวใหญ่ครับ ก็มาชมตัวจริงได้ครับ ก็ติดต่อ น้องบอลได้เลยครับ โอ้ท่ายืนสวยมาก นะครับ ลูกของเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ ความสูงเท่าไหร่น้องบอลเนี่ย167เนาะโอ้โหสูงขนาดนั้น สูง167ถือว่าสูงมากครับ โอ้โหดูคนยืนเลยครับ โอ้โหท้าย ไข่ดำนะครับโบท สีเข้มสีเข้ม โอ้ตัวจริงตัวช่วยสูงมากเลย ครับก็ไว้บริการเกษตรกรที่สนใจพัฒนานะครับ เราผสมตัวนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ก็แนะนำครับแนะนำเพราะว่าอะไรครับ เป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์ นะครับและบิ๊กบุรีรัมย์ลูกของ Thoubador933นะครับก็ ถือว่าเป็น พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งที่เขาทำ IVF ค่อนข้างที่จะเยอะครับตอนนี้ก็ ฝากติดตามด้วยกันครับ เร็วๆนี้จะมีผลงานมากขึ้นนะครับผม สวัสดีครับ